เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบแรกเป็นของอาจารย์นิวัฒน์แว่นนะครับ รอบที่แล้วให้เด่นเหนือ 5 กับ 0 เข้าเด่น 0 นะครับ รอบนี้ให้เด่นเหนือเด่น 3 กับ 2 ครับสำหรับอาจารย์นิวัฒน์แว่น 16 กรกฎาคม 67 นะครับ ใบต่อไปเป็นแนวทางของตรงๆไม่มีเมมนะครับ 1 กรกฎาคมให้ 7 กับ 0 มาสำหรับ 16 กรกฎาคมนะครับให้เด่น 3 กับเด่น 9 มาครับ รอบนี้ ส่วนใบนี้นะครับเจอแนวทางรอบที่แล้วเจอมานะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาลงให้ได้รับชมกันนะครับ รอบนี้สำหรับรอบของวันที่ 16 กรกฎาคมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนำมาฝากกันนะครับ แนวทางรอบนี้นะครับสำหรับรอบนี้ให้เด่น 5 ครับ 50 51 52 53 54 57 58 และก็ 59 นะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของแอดท่านนี้นะครับ รอบที่แล้วให้ 03 04 13 14 เข้า 03 นะครับ รอบนี้ 16 กรกฎาคมครับให้ 05 60 51 และ 61 ครับ ส่วนใบนี้เป็นสาวไทยครับ สาวไทยให้ 521 กับ 21 ครับ น้าอ้วนครับ 16 กรกฎาคมให้ 18 17 16 15 918 29 28 27 26 427 อีกหนึ่งใบครับ 918 18 81 427 27 72 แอดเกียรติศักดิ์ครับ รอบนี้ฝันกำลังอุ้มเด็กนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับก็จะให้เด่น4 5และ9 0 1 4 7 7 2 1 4 4 8 9 3 2นะครับฝันว่าอุ้มเด็กก็ 6 6 9 6 1 0 และก็1 2 2ครับ ตำราเรียกทรัพย์นะครับเจอรอบที่แล้วไม่ได้นำมาฝากเช่นเคยนะครับรอบนี้นำมาฝากสำหรับ16กรกฎาคมนะครับรอบนี้ให้209 197 20 09 92 19 97และ71มานะครับสำหรับตำราเรียกทรัพย์ ต่อไปเป็นของอาจารย์เต๋านะครับ ชุดใต้ล่างให้10 50 70และ80ครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ80ชุดใต้ล่างของระเด่นนะครับให้30 32 35 39 24 26 49 69ส่วนใบนี้จะเป็นอาจารย์โกยนะครับอาจารย์โกยบ้านไร่ ให้ชุดเด่นเหนือมา9กับ7ครับ91 92 93 94 17 27 37 47 294 394 694 617ชุดใต้ล่างครับให้เด่น3กับ1 4 3 4 1 5 3 5 1 7 3 7 1 9 3 9 1นะครับในวงกลมนะครับจะเป็นตัวเด่นและก็ตัวเน้นนะครับสำหรับรอบนี้ครับ ต่อไปเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ16กรกฎาคมให้496 497 406 407ใบที่2ครับ ให้ตัวเน้นมาจะเป็น97กับ07นะครับส่วนตัวรองก็จะเป็น96กับ06เช่นเคยนะครับรอบนี้ก็จะมี4ชุด4ใบนะครับใบที่3ครับเป็นชุดใต้ล่างให้ตัวเน้นมาจะเป็น49 40รองก็39และ30ครับ ใบที่ 4 ของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ให้ชุดเน้นนะครับมาชุดใต้ล่างจะเป็นตัวเดียวนะครับ 40 ครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ